ช่วง Yamaha R-Series Race to Be One สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha มิซาโน World Circuit Marco Simoncelli คือหนึ่งในสนามแข่งขันสุดหิน ในปฏิทินแข่งขัน World Superbike ชิงแชมป์โลก ซึ่งเป็นเส้นทางสนามที่ 4 ของทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team และรถแข่ง Yamaha YZF R6 ในการเดินทางปี 2024 โดย character สุดหินของ track แห่งนี้ นักแข่งไทยจาก Yamaha Thailand Racing Team ต้องเจอกับสถานการณ์สุดท้าทายอีกครั้ง ทั้งตีอนุภาพซามูล และ teammate รุ่นน้อง ไอเดีย กฤตภัทรเขื่อนคำ ซึ่งผลการแข่งขันใน race ที่ 1 ตีอนุภาพที่ออกตัวได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถไล่บทคู่แข่งในกลุ่มกลางได้อย่างเหนียวแน่น ทว่าโชคร้าย โดนรถของคู่แข่งเกี่ยวล้มในรอบที่ 4 ต้องออกจากการแข่งขันอย่างน่าเสียดาย
สำหรับสนามนี้นะครับก็จบไปที่มิซาโน World Circuit ที่ประเทศอิตาลีนะครับก็มีความยากมากๆครับที่เรา qualify ได้ไม่ดีเลยออกตัวจากท้ายแถวก็ทำให้เราเจอแบบ traffic เยอะเจอรถที่แบบเบียดแซะทำให้เราพลาดลง ไปก็วันนี้ race 2ก็โดน penalty long lap ครับทำให้ไม่สามารถขึ้นมาในหัวได้ แล้วก็พลาดล้มไปหนึ่งรอบแต่ก็กลับมาแข่งได้ครับ
ขณะที่ไอเดียกฤตภัทรยกระดับใน race แรกได้อย่างน่าสนใจ หลังออกตัวจาก grid ที่ 34 ก่อนจะค่อยๆ ไล่แซงคู่แข่ง ขึ้นมาจบอันดับที่ 22 ได้สำเร็จ
สำหรับสนามนี้ครับก็ภูมิใจใน การยกระดับตัวเองขึ้นมาครับความยากของสนามนี้นะครับ ก็คือว่าโค้งที่พับทิ้งเป็นโค้ง high speed ที่เราไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่ครับ แล้วก็ ในเรื่องของเกมการแข่งขันการ ต่อสู้ครับของคู่แข่งครับผม
ทั้งนี้ทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team ได้เดินทางต่อไปที่สนามโดนิงตันพาร์คประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นโปรแกรมการแข่งขันสนามที่ 5 ที่จะแข่งขันกันในสุดสัปดาห์นี้
ฝากแฟนชาวไทยนะครับแฟนชาวมอเตอร์สปอร์ตเชียร์พวกเราด้วยนะครับ สนามต่อไปที่อังกฤษครับโดมิตันพาร์คสนาม 5แล้วเจอกันครับผม
สนามต่อไปนะครับ ก็เป็นสนามที่ 5 ครับ ที่สนามโดมิตันพาร์คประเทศอังกฤษ ยังไงก็ขอฝากพี่น้องแฟนชาวไทยครับ ช่วยติดตามเชียร์ผมและเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ยามาฮ่าไทยเรซซิ่งทีมด้วย